ขณะนี้การยุบสภาก็ได้เกิดขึ้นแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปก็มีหลายคนถามผมมาเยอะว่าหลังจากยุบสภาไปแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นในทางการเมืองนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยกกต.จะเข้ามามีบทบาทกกต.ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็จะเข้ามามีบทบาทในการกำหนดการเลือกตั้งทั้งหลายแหล่นะครับพูดง่ายๆว่าหลังจากนี้ ภายใน 5 วันเนี่ยนะครับ กกต.ก็จะกำหนด วันสมัครรับเลือกตั้ง รวมไปถึงวันเลือกตั้งรวมทั้งวันเลือกตั้งล่วงหน้านะตอนนี้ก็คาดการณ์กันว่าเมื่อยุบสภาวันนี้เนี่ย กกต.ก็จะประกาศรับสมัครการเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 7 3 4 5 6 7 คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทั้งรับสมัคร การเลือกตั้งก็คือรับสมัครเลือกตั้งสสแบบเขตกับรับสมัครเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อนะฮะแล้ววันเลือกตั้งเนี่ยก็จะไปเลือกเอาในวันที่ 14 พฤษภาคม แต่ก่อนจะถึงวันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมเนี่ยก็จะมีวันเลือกตั้งล่วงหน้า นะครับ ก็น่าจะเป็นวันที่ 7 พฤษภาคมในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมนะฮะ ขณะนี้เนี่ยการเลือกตั้งที่กำหนดตามที่ผมบอกเนี่ยเพราะ ไม่ใช่กกต.ไปกำหนดเองนะครับแต่กฎหมายเลือกตั้งกำหนดไว้ว่าหลังยุบสภาไปแล้วเนี่ย ต้องกำหนดการเลือกตั้งระหว่างภายใน 45-60 วัน นะฮะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมตาราง การรับสมัครเลือกตั้งการเลือกตั้งล่วงหน้าและการ เลือกตั้งวันเลือกตั้งทั่วไปที่จะไปลงคะแนนเสียงเนี่ยเป็นไปตามที่ผมบอกนี้คือรับสมัครวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 ทั้งสสระบบเขตเลือกตั้งและระบบบัญชีรายชื่อ และวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับเอา3ถึง7เมื่อกี้นี่คือ3ถึง7เมษายนนะครับ และวันที่ 7 พฤษภาคมก็จะเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า ส่วนวันที่ จะเลือก ตั้งทั่วไปเลยเนี่ยนะครับวันที่เราไปหย่อนบัตรลงคะแนนเสียงเนี่ยก็คือวันที่ 14 พฤษภาคมครับ